วันนี้มาปัตตานีนะครับ มาขนของ จากโรงเรียนของลูกนะฮะวันนี้ขนของกลับบ้านหมดเลยเพราะว่าต้องเตรียมตัวเดินทางไปอเมริกาวันมะรืน ก็วันนี้ก็คงจะเป็นวันสุดท้ายของปีนี้ของลูกที่จะอยู่กับเพื่อนๆ ก็หลังจากนี้ก็ ไปอยู่อเมริกาปีหนึ่งแล้วก็จะกลับมาอีกทีก็ปีหน้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในโรงเรียนไปขนของไปเจอลูกด้วย นี่คุณแม่วันนี้ มารับลูกจากโรงเรียนกลับบ้าน ต่อไปนี้ก็ปีหนึ่งต้องกอดโดราเอมอนตัวนี้แทนลูกแล้วไปเดี๋ยวเราเข้าไปในโรงเรียนไปรับลูกกัน โดราเอมอนยิ้มหน่อย ถึงแล้วมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี วันนี้ท้องฟ้ากระมุกกระมัวหน่อย มีฝนตก ช่วงนี้ในมอ.มีการจัดงาน นี่มีดารามาเยอะด้วย โรงเรียนสาธิตวิทยาการอิสลาม ตรงนี้นะครับ ที่ลูกเรียนบรรยากาศทั่วไปในโรงเรียนที่นี่สบายมาก อันนี้รถรางวิ่งในโรงเรียน บรรยากาศในโรงเรียนที่นี่น่าอยู่มากครับ ร่มรื่น สะอาดสะอ้านสบาย
Hero Your Steve is hero.
นี่เป็นวิดีโอนะ
บ๊ายบาย
นะยังไงก็ที่ผ่านมายังไงก็มีอะไรก็มาอัพบิดกายก็ไปบิดกับมาอัพกันนะ แล้วก็ช่วยฝากดูอาด้วยขอให้สำเร็จตามที่ต้องการ นะสวัสดีครับสวัสดี เพราะว่ากลับมานี่ น้องกลับ มานี่ก็คือเพื่อนอาจจะไม่มีใครอยู่แล้ว หรือว่าใครจะซ้ำชั้นอยู่รอก็ได้เดี๋ยวก็จบพร้อมกัน <laughs>
ไอ้พ่อมึงอยากกลับมาแล้วเพื่อนๆแต่งงานกันหมดแล้ว ไม่เอา เดี๋ยวกลับมาครับ ตามด้วย ไม่กลับมาเยี่ยมโรงเรียนคนสุดท้ายคนสุดท้าย
เออ ก็ซ้ำชั้นรอก็ได้เดี๋ยวก็ฝากก็กัน <laughs> เพราะว่าเนี่ยก็คือวันนี้น่าจะวันสุดท้ายที่เจอกัน นะ
ไปแล้วนี่ไม่ใช่ไม่พอดาวมี อเมริกา time zone ต่างจากเราอยู่2 ชั่วโมง
นะ
ไปแล้วเหรอ วันนี้เหรอ อ๋อแล้วไปวันไหนเนี่ย ไป
ก็ บินวันเสาร์ตอนเช้า7 โมงเช้าแต่ว่าต้องไปเช็คอินตี 4
ไปพร้อมกับคุณนุชใช่ไหม พร้อมกันเลยเหรอ
ครับ
บินที่กรุงเทพ
ครับก็กว่าจะถึงก็ต้องบินอีก4ต่อก็จากสุวรรณภูมิแล้วก็ไปลงนาริตะญี่ปุ่นจากญี่ปุ่นไปลงซานฟรานจากซานฟรานก็ขึ้นไปยูทาห์
อ๋อไปยูท่าเหรอ
เพื่อนตื่นเต้น
ครับ ไปเลตัน
บอกเพื่อนแล้วเดี๋ยวกลับมา
พ่อไปด้วยเปล่าคะ
เขาโครงการเขาจะให้ไปเดือนสุดท้ายก่อนจะกลับแต่ว่าก่อนหน้านี้นี่ก็คือห้ามเจอห้ามอะไรเลย
กลัวจะ homesick
เดี๋ยว กลัวร้องกลับ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวโครงการก็จะเสีย
ก็เดี๋ยว homesick
ก็ถ้าว่ายังไงอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ก่อนถ้ามีโอกาส อาจจะไปรับถ้าว่ามีโอกาสอินชาอัลลอฮ์ก่อน
ปีเดียวแป๊บเดียว แต่ว่าเพื่อนไปแล้วปีเดียว โอเค
นะขอบคุณมากคุณครูนะขอบคุณมาก
ครับ
ก็จะยื่นจุฬา
นะ โอเคครับคุณครูขอบคุณมากครับสลามอะลัยกุม สลามอะลัยกุม
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
นะยังไงก็ฝากดูอาด้วยนะครับว่าให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ให้สำเร็จตามประสงค์
ก็ดูอาให้เดินทางปลอดภัย
ครับ ครับอามีน
แต่ก็ได้ประโยชน์ที่สุดนะ
อามีนยาร็อบบัลอาลามีน
<laughs> ได้ประโยชน์ที่สุดจากการไป
ครับโอเคนะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไม่ค่อยเจอกัน
ครับสลามอะลัยกุม ครับ
ไม่ไปอ่ะส่งจะส่งไงจะส่ง นะ ครูกำลัง เจอแกยังไม่ได้ไปแล้ว ไม่รู้เมื่อวานตอนกลางคืนเพราะว่าเมื่อวานครูคุยกับอาจารย์ซาบูดินแล้วก็อาจารย์ซาบูดินบอกว่าเนี่ยคุณนุชจะไปแล้ว ก็เลยคิดว่าครับน่าจะใกล้แล้วแหละครูก็ได้ว่าสัปดาห์หน้าไง
ก็ใช่ ก็คือตอนแรกนั่นก็คือทางโครงการก็ยังไม่ confirm มาก็เพิ่งแจ้งมาเมื่อวานนี้เอง
แจ้งเมื่อวานแล้วก็บิน
ใช่ แล้วก็บินวันเสาร์ บินวันเสาร์7 โมงเช้าแต่ต้องไปเช็คอินตี 4 <laughs> อ่ะโอเคนะเดี๋ยวก่อน นะโอเคปั๊บไป โอเคนะบ๊ายบายครับ
เฮ้ยน้องจะเตรียมตัวบอกให้เพื่อน น้องบอกเราภาษา เฮ้ยเพื่อนพร้อม กลับมาเรื่องเดียวกันละ
โชคดีโชคดี